ว้าไปแล้วครับโอ้ย ไปแล้ว เต็มแห เต็มแห นู่นก็เต็มแหนะฮะ ดูนู่นฮะ ดู โอ้ย เดี๋ยวครับโอ้โห
ใครก็ได้ไอ้คนเดินฝั่งนู้นช่วยยกขาขึ้นหน่อยแล้ว
ต้องช่วยกันนะครับโอ้
บ้าไปแล้ว
อะไรยังไงพี่สะพาน
5 เซนผมติดต่อครับบอกแล้วผมไม่อยากจะใช้มันมีจะจับไงของใหญ่มันก็แล้ว
ยกโชว์หน่อยพี่ โอ้โห สุดยอดครับพี่วันนี้
อันนี้ก็จิ๊บๆนะครับ